สวัสดีครับ นักเรียนป .5/4 ทุกคนนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอยุธยาตอนกลางและอยุธยาตอนปลาย นะครับ จะเน้นไปที่อยุธยาตอนกลางเป็นหลักนะครับ ตอนปลายจะสั้นๆนะครับ ครั้งนี้เราจะเรียนเรื่องเศรษฐกิจของอยุธยามั่งคือพัฒนาการด้านเศรษฐกิจของอยุธยา นักเรียนนะครับ เห็นอะไรในภาพนี้ครับ 5 4 3 2 1 นี่คือเวนิสตะวันออกเฉียงใต้ในอดีตนะครับ เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยน้ำก็คือกรุงศรีอยุธยา นะครับ ทำไมกรุงศรีอยุธยาจึงเป็นไปเต็มไปด้วยน้ำนักเรียนจะเห็นภาพตรงนี้นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ประตูกั้นน้ำ นะครับ ในเวนิสเนี่ยในที่แถวแถวยุโรปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเมืองน้ำอย่างนี้แหละครับ จะมีเรือแล่นไปได้ทุกที่ทุกทางเลยนะครับ อยุธยาก็เป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอยุธยาเนี่ยมันมีสี่ฤดู นักเรียนจำที่คุณครูบอกได้ไหมมีฤดูร้อน หนาว ฝนและน้ำหลาก นะครับ ฤดูน้ำหลากเนี่ยก็จะสภาพเป็นแบบนี้แหละครับ นักเรียนครับกรุงศรีอยุธยาประกอบไปด้วยแม่น้ำอะไรบ้าง 1. แม่น้ำลพบุรี ป่าสักและเจ้าพระยา ตามภาพนะครับ ลพบุรี ป่าสักและเจ้าพระยา นักเรียนครับลพบุรีคือแม่น้ำเส้นนี้ครับ ไหลลงมานะครับ แตกออกเป็นแม่น้ำน้อยใหญ่ นะครับ เข้าล้อมรอบกรุงศรีอยุธยานะครับ มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลมาอีกนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาไหลลงมาเข้าสู่กรุงเทพเลย นะครับ แล้วก็แม่น้ำป่าสักนะครับ นี่นะครับ แม่น้ำป่าสัก นะครับ จะมีคลองคลองนู้นคลองนี้คลองนั้นเต็มไปหมดเลย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแม่น้ำที่ล้อมรอบอยุธยานะครับ <coughs> ขออภัยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การประกอบอาชีพในสมัยอยุธยาเนี่ย มันจะหนีไปไม่ได้คือการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าว นะครับ ปลูกสวนมะพร้าว นะครับ หมาก อันนี้สวนมะพร้าวนะครับ อันนี้หมาก ใครไม่เคยเห็นหมากดูไว้นะครับ อันนี้คือหมาก นะครับ ส้ม กล้วย นี่เป็นสิ่งที่เพาะปลูกกันในอยุธยาเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ข้าว ข้าวเนี่ยเป็นหลักเลย นะครับ เมื่อคนปลูกข้าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ต้องนำสิ่งเหล่านี้แหละนะครับ ไปให้ใครนะครับ ก็ต้องไปจ่ายให้กับหลวงนะครับ จ่ายให้กับหลวง เพราะอะไรครับ สมัยก่อนเนี่ย เขาจะมีกรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนาใช่ไหม นะครับ ในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะกรมนาเนี่ยก็จะดูแลเรื่องพวกนี้ นะครับ ผลผลิตต่างๆนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเอาไปให้ นะครับ ให้หลวงนะครับ10ชัก1อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ10ชัก1หมายถึงอะไรนักเรียนนึกภาพถึงเหรียญ10 บาท ก็ต้องให้หลวงไป1บาท20บาทก็ให้หลวง2บาท30บาทก็ให้หลวง3บาทอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับคนสมัยก่อนดำเนินชีวิตแบบนี้นะครับ ตอนนี้นักเรียนจะอยู่ในหน้าอะไรคุณครูบอกไว้ก่อนนะครับนักเรียนจะอยู่ในหน้าที่62 63 64 65อันนี้คือหน้าที่นักเรียนจะเรียนกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้า63นะครับ นี่เป็นภาพนะครับ ในการที่จ่ายภาษีให้แก่ นะครับให้แก่หลวงนะครับให้แก่ราชการนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บไว้เองนะครับ คนในอยุธยาเนี่ยอย่างที่คุณครูบอกว่าเน้นเรื่องการเกษตรเป็นหลักแต่ก็จะมีอีกอาชีพหนึ่งเหมือนกันเขาเรียกว่างานหัตถกรรมหัตถกรรมคืออะไรครับหัตถ์ก็มือครับ งานที่ทำด้วยมือนะครับไม่ว่าจะเป็นการทอปั้นเป็นต้นนะครับหรือทุบนะครับหรือตอกอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นงานมือ นะครับ มีอะไรบ้างที่เขาทำในอยุธยานะครับมี หัตถกรรมมีหม้อนะครับ มีไห นะครับ มีกระบุ้ง มีตะกร้ามีมีดพระ นะครับนี่ต้องมีสิ่งทอด้วยนะครับ งานพวกนี้เลยนะครับเป็นงานที่หัตถกรรมของอยุธยาแล้วก็สามารถนำไปขายได้ด้วยนะครับเป็นที่นิยมทำกันในสมัยนั้น นะครับ ก็งานทุกอย่างที่มีอะไรก็ตามก็ต้องจ่ายส่วยจ่ายภาษีหมดนะครับ นำให้หลวงส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่เราส่วนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น นะครับ การค้าสมัยอยุธยานะครับ อันนี้คือเงิน ที่ใช้แลกเปลี่ยนกันในอยุธยา นะครับมาตราเงินที่สำคัญในสมัยอยุธยา1ชั่งเท่ากับ20ตำลึง1ตำลึงเท่ากับ4บาท1บาทเท่ากับ4สลึง2สลึงเท่ากับ1เฟือง1เฟืองเท่ากับ4ไพ1เฟืองเท่ากับ50สตางค์นะครับ1ไพเท่ากับ100เบี้ย2กรัมเท่ากับ1ไพนะครับ ถ้ามาเทียบกันค่าเงินปัจจุบันคือ1ชั่งเท่ากับ80บาท1ตำลึงเท่ากับ4บาท1สลึงเท่ากับ1ส่วน4บาทหรือ25สตางค์ นะครับ1เฟืองเท่ากับ 1.1 ส่วน8บาทนะครับหรือ 12.5 สตางค์1เบี้ยเท่ากับ1ทับ1 6,400 บาทหรือเท่ากับ 0.015625 สตางค์นะครับเป็นต้นอันนี้คือการเปรียบเทียบค่าเงินนะครับในอดีตนะครับ วิธีการค้าของอยุธยานะครับจะบอกก่อนเลยนะครับการค้ากับต่างประเทศอยุธยาเนี่ยจริงๆแล้วชาวบ้านปกติเนี่ยจะไม่สามารถค้าขายกับต่างประเทศได้นะครับ ชาวบ้านอะไรก็ตามที่ขายสินค้าต้องห้ามนะครับทั้งหลายนะครับ ก็ต้องเอาไปขายให้พระคลังสินค้าพระคลังสินค้าก็จะกำหนดราคาและ จ่ายให้กับผู้ขายและพระคลังสินค้าเนี่ยก็จะเอาของอันนี้เนี่ยนะครับไปขายให้กับต่างชาติชาวบ้านบ่าวไพร่ไม่มีสิทธิ์ค้าขายกับต่างชาตินะครับคนที่ค้าขายกับต่างชาติได้คือพระคลังสินค้าเท่านั้น นะครับ ประเทศที่เข้ามาค้าขายกับอยุธยานะครับ ได้แก่โปรตุเกส นะครับฮอลันดา เดนมาร์ก อังกฤษ ฝรั่งเศส ใน 5 ประเทศนี้นะครับประเทศแรกที่เข้ามาค้าขายเลยคือประเทศนี้ โปรตุเกส นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตามมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่านักเรียนนะครับนักเรียน ที่แต่ละยุคเนี่ยมันเปลี่ยนไปแต่ละชาติได้ยังไง นะครับ ก็อยู่ที่ว่ากษัตริย์องค์เนี้ยเขาประทับใจชาติไหนกษัตริย์องค์เนี้ยต่อไปประทับใจชาติไหนชาตินั้นก็จะมีบทบาทสำคัญในประเทศถึงขั้นที่ชาวต่างชาติเข้ามารับราชการ ในกรุงศรีอยุธยาได้เลยนะครับ การค้าขายกับต่างประเทศนะครับก็ จะมีสินค้าทางการเกษตรนะครับ ที่ จะค้าขายกับต่างประเทศก็จะมีสินค้าดังนี้ 1 ข้าว 2 เกลือ 3 เครื่องเทศ 4 น้ำตาลนะครับเนื่องจากทำเลที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ เหมาะแก่การคมนาคมเนื่องจากว่าอะไรครับมีแม่น้ำล้อมรอบนะครับทางเหนือ ใต้ นะครับทางใต้ของอยุธยาก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีแม่น้ำที่เชื่อมกับอ่าวไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นเหมาะกับการค้าขายมาก นะครับ แล้วก็ส่งผลให้การค้าขายได้เจริญรุ่งเรืองนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยข้าวเกลือเครื่องเทศน้ำตาลเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ขายเป็นหลักนะครับไม่ได้ค้าขายกับเฉพาะชาวตะวันตกอย่างเดียวชาวจีนชาวอินเดีย หรืออะไรก็ตามนะครับอยุธยาก็ค้าขายด้วย นะครับ นักเรียนเห็น สินค้าการเกษตรส่งออกไหมครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ จะทำรายได้ให้กับอยุธยาเป็นจำนวนมากนะครับ สินค้าส่งออกประเภทของป่าได้แก่ไม้กฤษณา ไม้ฝางไม้สักไม้กฤษณาตอนนี้เนี่ยเป็นไม้ต้องห้ามในประเทศไทยมากเลยนะครับ ใครมีต้นนี้ขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ห้ามไปตัดห้ามไปทำลายนะครับผิดกฎหมายนะครับ ครั่งนะครับ ใช้ทำยานะครับงาช้างหนังสัตว์ นะครับครั่งเนี่ยจะทำได้พวกแก้ไอแก้ท้องเสียอะไรได้ด้วยนะครับ งาช้างหนังสัตว์เป็นต้นนะครับ บางประเทศเขามีความเชื่อนะครับว่า งาช้างมีไว้ประดับบารมีบางประเทศก็มีความเชื่อว่างาช้างไว้ทำยา นะครับหนังสัตว์เนี่ยก็เอาไปทำสินค้าต่างๆได้ นะครับในสมัยก่อนเขาสามารถค้าขายได้ นะครับ อยุธยาได้อะไรจากต่างประเทศบ้าง นะครับอยุธยาจะได้อะไรหนึ่งได้อาวุธนะครับ ได้อาวุธเลยนะครับจากชาวตะวันตกไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่หรือปืนสั้นก็ตาม พวกอาวุธปืนเนี่ยมาจากชาติตะวันตกนะครับ ส่วนได้อะไรจากชาวจีนได้การทำสำเภาไงครับ ได้จากอะไรจากอินเดียได้จากพวกเรื่องเครื่องเทศไงครับ นะฮะจริงๆเรายังได้อะไรอีกหลายๆอย่างมากมายแต่นี่ก็คือ ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่คุณครูทำมาให้นะครับ ได้อะไรอีกนะครับ ได้การเรียนรู้เรื่องกระบวนทัพการทำสงคราม เป็นต้น นะครับนักเรียนก็ต้องเคยดูหนังเรื่องพระนเรศวรใช่ไหมครับเวลาเขาจัดกระบวนทัพหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเนี่ยเราจะได้อิทธิพลมาจากยุโรปการใช้กระสุนปืนใหญ่การใช้อะไรก็ตาม เราก็จะได้จาก ชาติตะวันตกต่างๆนะครับถ้านักเรียนอยากดูนะครับนักเรียนไปดูในเรื่องพระนเรศวรนะครับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมีทั้งหมด5ภาคนักเรียนไปดูได้เลยครับจะเห็นในหลายรูปแบบมากเลยทัพบกทัพเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น นะครับ ได้อะไรอีกครับได้อะไรจากชาติตะวันตกได้ป้อมปราการครับ ป้อมปราการต่างๆที่นักเรียนเห็นในประเทศเราเนี่ยนะครับ ได้มาจากชาติตะวันตกนะครับ รายได้แผ่นดินของอยุธยานะครับรายได้ของกรุงศรีอยุธยาแบ่งออกเป็น3ประเภท 1 รายได้จากภาษีนะครับ รายได้จากภาษีอากรได้แก่จังกอบอากรสวยหรือชานะครับ3ประเภทใหญ่ๆแต่อันนี้เป็นประเภทหลักเลยนะครับที่คุณครูอยากให้นักเรียนจำไว้นะครับ2ก็จะมีการค้าขายนะครับการค้าขายจากกับชาวต่างชาตินะครับ3ก็คือการ นะฮะการเก็บภาษีจากชาวต่างชาติด้วยเช่นกันนะครับ ค่าธรรมเนียมต่างๆ นะครับนักเรียนดูรายละเอียดได้นะครับ รายได้จากการค้าโดยพระคลังสินค้านะครับเป็นรายได้ที่สำคัญจากอาณาจักรกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็จะมาจากการค้าขายสินค้าต้องห้ามนะครับสินค้าหายากสินค้า ต่างๆนะครับเอกชนห้ามขายนะครับห้ามขายโดยตรงต้องขายผ่านพระคลังสินค้าเท่านั้นได้แก่ไม้จันทร์ไม้กฤษณาไม้หอมไม้สักข้าวเกลืองาช้างดีบุก เป็นต้นนะครับ สินค้าเหล่านี้จะผูกขาด การซื้อสินค้าจากประชาชนนะครับและไปขายยังต่างประเทศและได้กลายเป็นรายได้ของแผ่นดินนะครับและยังขนส่งทางเรือไปขายยังต่างประเทศอีกด้วย นะครับ จึงทำให้รายได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา นะครับอันนี้ก็เป็น รายได้ต่างๆของอยุธยานะครับ การบ้านนะครับ กำหนดส่งวันที่ 18 มกราคม 2564 การบ้านอยู่ที่หน้า 70 ในหนังสือประวัติศาสตร์นะครับ นั่นแน่มีนักเรียนบางคนลืมหนังสือไว้ที่โรงเรียนใช่ไหมครับ คุณครูรู้นะครับคุณครูก็เลยกลัวว่านักเรียนจะไม่มีหนังสือดู คุณว่าโจทย์มันว่ายังไงคุณครูก็เลยทำมาให้นะครับ อาจจะเห็นนะครับแม้มันจะไม่ชัดแต่ก็มองรู้เรื่องนะครับ ก็ ไปดูเอานะครับ 5 4 3 2 พาสไว้นะครับ คุณครูจะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับ อันนี้ข้อ 3 กับข้อ 4 นะครับ กดพอสไว้นะครับ จะได้จดเสร็จ อันนี้ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 นะครับ ข้อ 9 ข้อ 10 นะครับ เดี๋ยวคุณครูนะครับ จะเอา ข้อเหล่านี้เนี่ยนะครับ คุณครูจะถ่ายรูปนะครับ แล้วไปแปะไว้ในห้องกลุ่ม นักเรียนจะได้มองเห็นชัดขึ้นนะครับ นักเรียนไม่จำเป็นต้องพอสไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณครูตกข้อ 8 ไปข้อหนึ่งนะครับ นักเรียนขอโทษทีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะครับ ทุกงานเป็นคะแนนเป็นเวลาเรียนนะครับ นักเรียนต้องส่งการบ้านนะครับ จะได้มีคะแนนและจะได้เกรดสวยๆนะครับ ขอบคุณครับ